สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง 3 ลาวนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 7 นะครับเมษายน 2567 นะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ ชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแล้วค่อยตามนะครับ ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังนะครับพี่ๆถือว่าปัง เป็นไปได้ไงนะครับเนาะลาวสามัคคีกับลาว VIP เนี่ย9กับ5นะครับเดินมา 2 วันแล้วนะครับเนาะเดินมา 2 วันแล้วนะครับ ลาวสามัคคีผมให้ 3 กับ 7 นะครับ เมื่อคืนนี้ผลที่ออก 045 กับ 70 นะครับพี่เกือบเด้งบนล่างนะครับเนาะเนี่ยผมเน้น 35เขาออก 45 นะครับ 3 ไม่มานะครับ ใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 70 ตรงๆ เน้นๆ นะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับ <coughs> ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 979 กับ 59 นะครับ ในรอบนี้ ก็คือถ้าเกิดท่านใดที่จับตัวเด่นประกบคู่นะครับ เข้าไปเต็มๆแล้ว 59 นะครับเนาะผมให้เด่น 9 กับเด่น 5 เนาะ หรือว่าใครเอา 9 5 ไปวิ่งรูดก็เข้าไปที่ 79 แล้วก็ 59 นะครับ เสียดายที่เจาะไม่โดนเนาะ นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนเรา VIP ให้ 5 กับ 9 เหมือนกันนะครับผลที่ออก 958 กับ 79 นะครับ อันนี้ตัวเจาะก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะท่านใดนะครับ3ตัวเกือบแตกนะครับพี่เนาะ นะครับ3ตัวเกือบแตกผมเน้นอุตส่าห์เน้น 55 เข้ามา 58 นะครับ อันนี้ 958 อันนี้ 955 นะครับ ใครเอา 5 หรือเอา 9 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 58 แล้วก็ 79 นะครับ ก็ถือว่าปังมากๆนะครับ มาทั้ง 2 ตัวเด่นเลยสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ ท่านใดที่ติดตามเนาะก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ ผมได้นะครับได้เลข 0 กับเลข 4 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 05 นะครับผม 05 07 09 นะครับ 40 47 49 นะครับ 3 ตัวนะครับ 409 นะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ผมได้เลข 4 กับเลข 8 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 4 45 47 49 85 87 89 นะครับผม 3 ตัวนะครับ 8 4 9 ขอให้ 9 ยังอยู่นะครับ ลาวสามัคคี VIP นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมได้ตัวเด่นเป็นเลข 3 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 35 38 39 นะครับ 75 75 นะครับ 76 78 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 735 นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับ3ลาวเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามผมขอให้อวยพรเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ